ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของความรักนะคะขยับมาที่คู่เพื่อนซี้อย่างโอ๊ตปราโมทย์แล้วก็ซานิกันบ้างนะคะที่หลายคนก็เชียร์ให้ทั้งคู่เนี่ยคบกันนะคะล่าสุดพี่โอ๊ตออกมาตอบคำถามถึงเรื่องนี้แล้วค่ะ รีบเอ่ยปากเลยนะคะว่ากลัวจะเสียเพื่อนค่ะหลังมีข่าวลือหนาหูนะคะว่าคู่เพื่อนซี้โอ๊ตปราโมทย์กับสาวซานิเนี่ยเกิดถูกผีผลักแอบคบกันแบบเงียบๆหรือเปล่าโดยหนุ่มโอ๊ตนะคะก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ค่ะบอกว่าหมดโอกาสลุ้นนะจ๊ะถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็กลัวว่าจะเป็นปัญหาสังคมมากกว่าพร้อมยืนยันนะคะว่ายังคงเป็นเพื่อนที่สนิทกันอยากเก็บความสัมพันธ์แบบนี้เอาไว้ค่ะ
ผีเคยผลักแล้ว แต่ผลักออกจากกัน คือผีบ้านผีเรือนเขาก็ยังบอกเลยว่าอย่าให้มันเกิดขึ้น มันไม่ใช่ปัญหาของผมสองคน แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันคือปัญหาของสังคม เราอยากจะคีปความสัมพันธ์แบบนี้ไว้มากกว่า เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าถ้าวันหนึ่งมันจะพลัดจับผลูอะไรไปเนี่ยแล้วมันจะกลับมาเป็นเพื่อนกันลำบาก เพราะว่าเราเป็นเพื่อนที่รักกันมากๆด้วยอะไรเงี้ย
สาวๆเขาไม่ถามเนอะว่าแบบสนิทกับพี่นี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยเอางี้ผมว่าทุกคนอ่ะถ้าเห็นผมเจอแบบนี้ที่ไม่ได้ทำงานอ่ะคนก็จะรู้เลยว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เพราะมันสนิทกันมากมันเล่นหัวเล่นหางกันแล้วมันก็แบบมันเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องเคลือบแคลงเลย